We going on vacation, so where you wanna go?
Me? Obsessed with you? Yes.
I wanna be forever young.
'Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody.
My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before, and when I let you go, my stupid. Can't believe that.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO BED นะครับ ผมเบส rdd ครับ วันนี้ผมยังคงอยู่ที่บางปะกงนะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับ ตัวรถตู้ Commuter นะครับ ปี สิบแปด เครื่อง สามพัน เรียนแจ้งแบบนี้ครับ เหลือแต่เกียร์ธรรมดาครับ ตอนนี้คุณลูกค้านะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ผมเบส rdd ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินดูรถตู้ที่ยังมีอยู่ในสต็อกกัน เรียนแบบนี้ครับ ไมล์หลักหมื่น สภาพดีๆ สวยๆเลยครับคุณลูกค้า ไปครับ เดี๋ยวไปรับชมกัน มาครับคุณลูกค้ามาดูนะครับรถตู้ Commuter ที่ยังเหลืออยู่ในสต็อกนะครับ เห็นไหมครับ ยังเหลือเยอะเลยครับคุณลูกค้า แต่จะเหลือเฉพาะเกียร์ธรรมดาแล้วนะครับ ท่านใดที่สอบถามเข้ามาเรื่องตัว Commuter ปี สิบเก้า นะครับ อันนี้ต้องเรียนตามตรงครับว่าตอนนี้รถเราหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวปี สิบเก้า ขายดีมากนะครับคุณลูกค้า ยังไงฝากกดติดตามช่องผมไว้นะครับ หากมีเข้ามาผมจะรีบรีวิวลงในช่องเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> รถตู้ Commuter นะครับ ถ้าเป็นเกรด A นะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ ปี สิบแปด เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ เป็นเบาะสามแถวนะครับ เป็นเบาะแบบมีหัวนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกัน ถ้าเป็นเกรด A นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กลางๆนะครับคุณลูกค้า ยังไงทักมาสอบถามเรื่องราคากับผมอีกทีหนึ่งได้นะครับ เพราะว่าหลังปีใหม่มาอย่างที่ผมเรียนแจ้งราคามีการปรับลดลงนะครับ สนใจทักมาสอบถามกันได้เลยครับ ผมเบส rdd ยินดีให้บริการ วันนี้ไม่ได้เจาะ detail นะครับรายคันเนื่องจากตอนนี้รถเราล็อกกุญแจหมดนะครับ ผมยังไม่ได้เบิกกุญแจมานะ แต่วันนี้มาถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าเรามีเยอะขนาดไหนนะครับ คุณลูกค้าโอเคครับ เหลือแต่เกียร์ธรรมดานะครับ เน้นย้ำนะ เหลือแต่เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง สามพัน ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ไมล์หลักหมื่นยังมีครับ หาได้สภาพสวยๆ เดี๋ยวผมคัดให้เกรด A เท่านั้นครับสำหรับช่อง BRUNO BED ครับ เอ้า ฟลุกครับคุณลูกค้า ฟลุกครับ ต้องใช้คำว่าฟลุกในฟลุก เห็นไหมครับ อย่างที่ผมพาเดินดูนะครับ Commuter ยาวไปยันนู้นเลยครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับ เหลืออยู่คันเดียวครับคุณลูกค้า เจอแล้วครับ โอ้โห หลุดมาได้ไง คันนี้นะครับ เป็นปี สิบเก้า นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับเจ้าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง สามพัน ปี สิบเก้า นะครับคุณลูกค้า ไมล์วิ่งมาประมาณแสนกับอีก เก้าพัน ครับ ตีกลมๆว่าแสนหนึ่งหมื่นนะครับสำหรับรถปี สิบเก้า ไมล์ไม่เยอะนะครับ เรียนตามตรง เหลือคันเดียวนะครับคุณลูกค้า ที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เกียร์ออโต้หมดแล้วครับ เหลือแค่คันนี้คันเดียวครับ นี่ยาวไปยันนู่นเลยครับ เหลือแค่คันนี้คันเดียวครับคุณลูกค้า มีคันเดียวครับ คันนี้จริงๆครับ คันเดียวสำหรับคันนี้เลยครับ แปดสี่เก้า ครับ ไมล์วิ่งมาแสนหนึ่งหมื่นปี สิบเก้า เครื่อง สามพัน นะครับ ท่านใดที่สนใจเรียนเชิญได้เลยครับ เหลือคันสุดท้ายแล้วถามผมมาเยอะมาก รีบครับ คันสุดท้ายนะครับ ย้ำนะครับคันสุดท้ายนะครับ โอ้โห ร้อนมากครับคุณลูกค้า เพื่อคุณลูกค้าผม ยอมเลยครับ ยอมจริงๆเฮ้ยโอเคครับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตอัปเดต รถ ตู้ Commuter หมดสัญญาเช่าเราไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแบบไวๆด่วนๆนะครับสำหรับรถรุ่นอื่น แต่วันนี้จะไม่มีเก๋งนะครับ เรียนตามตรงเลยว่าจะเป็นกระบะรถตู้นะครับ แล้วก็รถเน้นใช้งานนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวรถเก๋งไปค่อนข้างเยอะละนะครับ ที่หลักๆที่เรามีเลยก็จะเป็นอัลติสปี สิบแปด สิบเก้า เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ ปีแล้วก็ปี สิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ที่มีเยอะแล้วก็เป็นเกรด A ไมล์หลักหมื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ BRUNO BED นะครับ คา RDD BRUNO BED นะครับ เบส rdd Carcenter นะครับ ยังไงฝาก ดูแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ รถดีๆ และ สภาพดีๆ จากทางช่องผมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ
When you find that someone, I'm gonna get you, I got you inside. I'm gonna get you if it takes.